れてきっと想いをつなぐ言葉、不安も涙も全てをそうかき消してゆく。ああ私たち運命共同体だね。どんな時だってそばに勇気くれるから。
อ่ะ โอเคครับผมก็ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime ที วี นะครับ ผมจะมารีวิวตัวละครที่ที่เข้าเซิร์ฟ เจ พี วันนี้ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือตัวละครน้อง ทุกคนก็เซอานั่นเองนะครับผมอ่ามาดู skill ของน้องกันบ้างนะครับว่าเซอามีความสามารถอะไรบ้าง ตัวนี้ใช้ได้กี่ดาว อ่าผมจะมารีวิวตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะโอเคอ่ามาดู skill บ้างครับ skill ต่อมาอ่า skill ครับอ่าทำการนะครับผมอ่า อี เอ็กซ์ skill ค่า cost สามนะครับ จะทำการเลือกเลือกฝ่ายเราหนึ่งคนนะครับ ถ้าเกิดเนี่ยถ้าเกิดใช้ skill นี้ลด cost นะครับ จะมีการมี buff สีเหลืองนะครับผม buff สีเหลืองอ่า buff จากเกาะเหลือง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ skill อี เอ็กซ์ หลังจากเราใช้ skill อี เอ็กซ์ นะครับผม จะทำการลดค่า cost ให้กับฝ่ายเราหนึ่งลดลงหนึ่งครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะทำฟื้นฟูค่า cost นะครับผม อ่า สามร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทุก สิบห้า วินาทีนะครับผม ต่อมาครับ skill ต่อมา ทุก อ่า อ่ะ อะไรอะ สามสิบห้า วินาที จะทำการ buff buff ให้กับฝ่ายเราหนึ่งคนนะครับผม ได้รับพลังโจมตีสีเหลืองเจาะเกราะนะเจาะเกราะเหลืองสอง ยี่อ่า ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ อยู่นาน ยี่สิบห้า วิ วินาที skill ต่อมาครับ แต่อ่า skill ต่อมา เพิ่มค่ารักษาให้กับ นะครับผม เพิ่มค่ารักษา skill ต่อมาครับ ถ้าเกิดเราใช้ skill อี เอ็กซ์ ครบสามครั้ง อ่า ถ้าเกิดเราใช้ อี เอ็กซ์ ครบสามครั้ง ครั้งนะครับ จะทำการแจกโล่ให้กับฝ่ายเรา ก็คือเราใช้ อี เอ็กซ์ อ่า เราจะ อ่า เราใช้ อี เอ็กซ์ skill นะครับ ครบสามครั้งครับ จะทำการแจกเกราะให้กับฝ่ายเราสามคน ที่อยู่ในรัศมีนะครับผม เกราะเนี่ยจะ จะหนาประมาณ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ อยู่นาน ยี่สิบห้า วิ วินาที เซอา ก็จะเป็นตัวละคร ไม่ต้องขึ้นปืนก็ยังได้เลยนะครับ เพราะว่ารอบนี้ เซอา เป็น support อ่า support แล้วก็เป็นเจาะ อ่า เป็นโจมตีเหลืองเกราะม่วงนะครับผม อืม ถ้าเกิดเราปลดปืนก็จะเพิ่มค่ารักษาให้กับตัวเองนะครับผม ปืนสามก็ได้ชำนาญ เอส เอส ครับ ก็จะประมาณนี้ นี่แหละครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ ผมรีวิว เซ อา ก่อนเลยครับ โอเค เราไป เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่า เฮ้ย เซ อา เนี่ย เราควรมีเพชรเท่าไหร่ ตัวนี้เก่งไหม เอาไว้ใช้กับอะไรครับ เอาไว้ใช้กับโจมตีเหลืองนะครับผม โจมตีสีเหลืองนะ เอามาแทนหนูอุยนั่นแหละครับ พูดง่ายๆ อืม ก็จะประมาณนี้แหละ อ่า สำหรับ skill ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครชอบการรีวิวของน้องเซอาของของผมก็ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง anime วัน ที วี ด้วยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ anime วัน ที วี ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งคลิปการใช้งานไว้ให้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
なるほど。素晴らしい眼だ。把握してても。これはどうかな。
私がありふれた日々過ごすことを喜ぶ気配がするのだから未来の中へ歩いていこう。一歩ずつは小さくてでも信じてる誰かへ明日が届くことを。 Give for my loved one.